คราวที่แล้วเนี่ยครูสอนว่าจุดตัดมันอยู่ตรงตรงไหนโดยใช้กราฟนะโดยใช้โปรแกรมนะที่ครูสอนก็คือ เอ่อใช้โปรแกรมในการเขียนนะครับนะใครไม่รู้ก็ย้อนกลับไปดูก็ได้นะอันเก่าๆว่าเอออ่ะโอ้ยทิปโชคนะครับดูอันเก่าๆก็ได้นะว่าเอ่อ ของอันที่แล้วเนี่ยว่าเป็นยังไง แต่คราวนี้เนี่ยที่ครูกำลังจะสอนก็คือว่าครูกำลังจะสอนนะโดยใช้วิธีการคำนวณไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะครับนะน้องคนไหนที่จะใช้สอบเนี่ยเรื่องนี้สำคัญพอสมควรนะ
เดอะกูรูเฟิร์ส ครูเฟิร์สเองครับ
คราวนี้โจทย์บอกว่าจงหาจุดตัดสองสมการที่กำหนดให้ คราวนี้เราจะใช้วิธีโดยการคำนวณนะครับไม่ไม่ใช้ไม่เขียนกราฟนะครับไม่เขียนกราฟนะ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับหนึ่ง x ลบ y เท่ากับลบสองนะวิธีการทำเราก็จะให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่ง และตรงนี้เป็นสมการที่สองโอเคไหมครับ ครูจะใช้นะวิธีนะจะแทนค่าก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้วิธีการตัดออกก็ได้อะดูยังไงอ่ะข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งนะครับ ตรงกลางนิดหนึ่งอ่ะข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่ง ก็คือนะ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับหนึ่งอันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสมการที่หนึ่ง อีกสมการหนึ่งคือ x ลบ y เท่ากับลบสองนะเป็นสมการที่สองโอเคนะเป็นสมการที่สอง ข้อนี้เนี่ยทำยังไงนะครับข้อนี้ทำยังไง ข้อนี้เนี่ยนะครูต้องการให้ x หายไปใช่ไหม x หายไปนะ x หายไปก่อนนะครับครูก็อาจจะคูณสามเข้าไปในสมการที่สองก็ได้นะครับ คูณสามเข้าไปในสมการที่สอง นะจาก x เฉยๆคูณสามเข้าไปกลายเป็น สาม เอ็กซ์ สามคูณกับลบ y กลายเป็นลบ สาม วาย เท่ากับสามคูณลบสองกลายเป็นลบหกเป็นสมการที่สามโอเคไหมครับเป็นสมการที่สาม เสร็จแล้วครูก็เอาสมการที่หนึ่งเนี่ย x เหมือนกันแล้วถูกต้องไหม ครูเอาสมการที่หนึ่งลบด้วยสมการที่สามนะเกิดอะไรขึ้น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย ลบกับวงเล็บ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม วาย นะเท่ากับหนึ่งลบกับลบหก อ่าหนึ่งลบกับลบหกนะคราวนี้พอครูเปิดเล็บมากลายเป็นนะ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย ลบ สาม เอ็กซ์ ลบคูณลบเป็นบวก สาม วาย เท่ากับลบคูณลบเป็นบวกหนึ่งบวกหก ตัวนี้เหมือนกันตัดทิ้งโอเคไหมครับเหมือนกันตัดทิ้งนะเนี่ย สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ ตัดทิ้งลบ สี่ วาย บวก สาม วาย ก็กลายเป็นลบ y เท่ากับเจ็ดนะเราก็จะได้ว่าอะไรลูกนะตรงนี้ เราก็จะได้ว่าคูณด้วยลบหนึ่งเข้าไปอีกเราก็จะได้ว่า y เท่ากับลบเจ็ด ห้า แล้วก็นำ y นะ เท่ากับลบเจ็ดเนี่ยพอเราได้ y เท่ากับลบเจ็ดแล้วถูกต้องไหม เราก็แทนในสมการที่สองเลย นะ ก็กลายเป็น x ลบกับนะ y คือ ลบเจ็ดเท่ากับลบสอง ลบคูณลบเป็นบวกกลายเป็น y บวกเจ็ดเท่ากับ ลบสองโอเคไหมเพราะฉะนั้น x เท่ากับลบสองลบเจ็ดเพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ลูกลบเก้า นะ เราได้คำตอบสองคำตอบก็คือ x เท่ากับเท่าไหร่ลบเจ็ดเพราะนั้นมันจะตัดกันที่จุดลบเก้า นะ x คือลบเก้านะกับจุดนะ กับจุดเท่าไหร่ลูกลบเจ็ดนะลบเก้ากับลบเจ็ดนะสมการนี้จะตัดตรงนี้โอเคไหมนี่คือคำตอบ อยากรู้ว่าคำตอบนี้จริงไม่จริงลองกลับไปแทนในอันที่หนึ่งก็คือแทนที่ สาม เอ็กซ์ นะแทนที่ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับหนึ่งไหมนะลองดู สาม เอ็กซ์ คือลบเก้านะลบกับ สี่ วาย คือลบเจ็ดนะซึ่งจะเท่ากับนะซึ่งจะเท่ากับนะ เท่ากับเท่าไหร่ลบเก้าลบเจ็ดกลายเป็นเท่าไหร่ลบลบยี่สิบเจ็ด ลบคูณลบเป็นบวกเจ็ดสี่ยี่สิบแปดตรงนี้เท่ากับลบหนึ่ง นะซึ่งเอ่อเออเท่ากับบวกหนึ่งตัวทีซึ่งตรงกันเลยเห็นไหม ตรงกันเลยเห็นไหมนี่คือวิธีตรวจคำตอบ เวลาพอเข้าใจไหมครับนะใครงงบอกนะ เวลาเราคิดอย่างเงี้ยนะเวลาเราหาอย่างเงี้ยนะ เราก็ใช้วิธีตัดออก นะตัดออกก็คือว่าคูณด้วยสัมประสิทธิ์ตัวที่หน้าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยให้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันเหมือนกันนะก็คือคูณสามเข้าไป โอเคไหม อามานะพอพอเข้าใจไหมครับนะนะวิธีนี้นะครับนะ หรือเราจะใช้วิธีหนึ่งก็ได้อ่ะครูลอกจดใหม่นะอ่ะเดี๋ยวครูจะสอนวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งนะครับเมื่อกี้คือ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับหนึ่งใช่ไหมนี่ข้อที่หนึ่งอยู่นะข้อที่หนึ่งอยู่นะครูยังไม่ได้เปลี่ยนข้อนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนะอีกอันหนึ่งก็คือนะก็คือ x ลบ y เท่ากับลบสองอันนี้เป็นสมการที่หนึ่งและนี่เป็นสมการที่สองถูกต้องไหม แต่จากสมการที่สองเนี่ยครูทำอย่างนี้ลบ y ครูย้ายมาเป็นบวก y ก็เป็น x เท่ากับลบอยู่ย้ายเป็น y ลบสองนะ แล้วก็นำ x เนี่ย เท่ากับ y ลบสองเนี่ยนะแทนกลับไปในหนึ่ง เข้าใจไหมครับนะครูช้าๆนิดนึงนะครูรู้สึกครูพูดเร็วไปนิดนึง ครูนำ x ตรงเนี้ยกลับเข้าไปแทนในหนึ่ง นะครับมันก็เลยกลายเป็น สาม x คือ y ลบสองลบ สี่ วาย เท่ากับหนึ่งเห็นไหมเอาตรงนี้นี่ x ตรงนี้คือตรงนี้ ใช่ไหมแล้วเอาตรงนี้ใส่เข้าไปตรงนี้เลย พอกูกระจายเข้าไปเป็น สาม วาย ลบหก ลบ สี่ วาย เท่ากับหนึ่ง นะพอกูใส่เข้าไปอย่างนี้ สาม วาย ลบ สี่ วาย เหลือเท่าไหร่ลูกลบ y นะเท่ากับหนึ่งคราวนี้ลบหกตรงนี้นะครูก็ย้ายข้างมาตรงนี้กลายเป็น บวกหก กลายเป็นลบ y เท่ากับ เจ็ดเพราะฉะนั้นคูณด้วยลบหนึ่งเข้าไปกลายเป็น y นะจากลบคูณลบเป็นบวกแล้วบวกกลายเป็นลบลบเจ็ด ตรงไหม y เท่ากับลบเจ็ด เห็นภาพไหมใช้วิธีแทนก็ได้นะ แล้วแต่เราเลือกนะเสร็จแล้วกูก็นำ y เท่ากับลบเจ็ดแทนในไหนดี แทนในสองนะแทนในนี้ เราก็จะได้เป็น x ลบกับลบเจ็ดนะครับ x ลบกับลบเจ็ดเท่ากับลบสอง ลบคูณลบเป็นบวก x บวกเจ็ดเท่ากับลบสองนะแล้วครูก็ย้ายข้างมา กลายเป็น x เท่ากับลบสองลบเจ็ดกลายเป็น x เท่ากับลบเก้านะคำตอบที่ได้คือลบเก้ากับลบสอง ซึ่งก็ทำไมอยู่ดีพอ <coughs> พอเราย้ายกลับไป เอ้ยลบถ้าตีไม่ลบสองลบเก้ากับลบเจ็ดนะลบเก้ากับลบเจ็ดนะผมก็มึนไป ลบเก้ากับลบเจ็ดนะดีใจไงดีใจเพิ่ง ลบเจ็ดนะนึกว่านึกว่าวันนี้ไลฟ์ไม่ได้แล้วจริงๆนะเนี่ยทำมาตั้งนาน นะทำตั้งแต่ทุ่มครึ่งโอเคไหมครับนะลบเก้ากับลบเจ็ดโอเคนะ นะอ่ะใครมีอะไรอยากถามก็บอกได้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูนะคราวนี้เราได้นะคำตอบข้อแรก อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูนะข้อต่อมานะครับนะ อ่ะข้อต่อมานะข้อแรกไปแล้วเนาะ อ่ะข้อต่อมาข้อที่สองอ่ะข้อที่สองนี่ง่ายแหละเห็นไหม ข้อที่สองดูดีๆมันมีอะไรขึ้นมาลูก อันนี้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย เท่ากับศูนย์ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับลบหนึ่งนะให้อันเนี้ยเป็นสมการที่หนึ่งเลย และตรงนี้เป็นสมการที่สองเลยเห็นไหมมาเราเขียนไว้ในโจทย์นะ ตรงนี้ลบตรงนี้บวก เครื่องหมายต่างกันถ้าเกิดครูต้องการให้ลบห้ากับห้าลบห้ากับบวกห้าหายไป ครูก็เอาสองสมการนี้มาบวกกันอ่ะดูนะทำยังไงเอาหนึ่งบวกกับสมการที่สอง กลายเป็นนะครับลองดูนะครับนะ สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย บวกกับนะบวกกับตรงนี้ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับนะตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะก็เขียนศูนย์มาบวกกับอ่ะครูใส่ตามเครื่องหมายก่อนนะลบหนึ่ง สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ เห็นภาพไหมลบ ห้า วาย กับบวก ห้า วาย เหมือนกันใช่ไหมลูกตัดกันทิ้งได้เลย เท่ากับลบหนึ่งนะเท่ากับลบหนึ่ง เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสี่ นะ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่นะเสร็จแล้วเราก็แทนในไหนดี แทนในหนึ่งก็แล้วกันนะแทนนะ x ในหนึ่ง นะในหนึ่งคือกับตรงนี้นะ กลายเป็น สอง เอ็กซ์ คือลบหนึ่งส่วนสี่ลบ ห้า วาย เท่ากับศูนย์โอเคไหมครับอันนี้ตัดทิ้งเป็นสอง นะก็คือลบหนึ่งส่วนสองเราก็ตรงนี้ได้หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองนะลบ ห้า วาย เท่ากับศูนย์อันนี้กูก็ย้ายข้างมาเป็นลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับ ห้า y เพราะนั้น y เดียวก็ย้ายลงมาคูณก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองคูณห้า y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสิบ คำตอบที่ได้นะครับนะคำตอบที่ได้ก็คือนะเท่ากับเท่าไหร่นะ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยตอบนะเราก็ตอบตรงนี้เลยก็คือ x คือลบหนึ่งส่วนสี่กับนะลบหนึ่งส่วนสิบ ตอบเลยโอเคไหม คราวนี้บอกครูจริงมาเนี่ยนะไม่เชื่อไม่เชื่ออ่ะไม่เชื่อเมื่อกี้เราเราเรากลับไปแทนในสมการที่หนึ่งนะดูงี้นะเวลาจะตรวจคำตอบเราก็คำตอบที่ได้ไปแทนในสมการที่สองแทนสลับที่กันนะสลับที่กันนะครูทำให้ดูนะว่าตรงไหม นะอ่ะครูกลับไปแทนตรงนี้แล้วนะอ่ะครูเปลี่ยนเป็นสีแดงนะแทนในสมการที่สองนะครูเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ ดูนะสองคูณกับลบหนึ่งส่วนสี่บวกกับห้าคูณกับลบหนึ่งส่วนสิบนะตัดทิ้งเป็นสองตัดทิ้งเป็นสองก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง ลบกับ บวกคูณลบนะหนึ่งส่วนสองก็จะได้เป็นลบหนึ่งพอดี เห็นภาพไหมนี่คือวิธีการตรวจคำตอบนะครับวิธีการตรวจคำตอบแบบง่ายๆนะครับใครมีอะไรอยากถามนะถามได้นะครับนะถามได้นะ เอามาดูข้อต่อมานะ ครูเลยไม่กล้ายิงไลน์แอดเลยมันกลัวมันดึกไป ปกติจะแจ้งในไลน์แอดด้วยนะครับอ่าไม่เป็นไรนะใครที่ติดตามนะก็ถามได้เรื่อยๆนะครับมีคนก็มาดูเรื่อยๆนะครับ อ่ามาดูข้อต่อมานะครับมาดูข้อต่อมานะมาดูข้อที่สามนะข้อที่สามทำยังไงดี นะข้อที่สามทำยังไงดี ข้อที่สามเนี่ยครูก็ใช้วิธีไหนดีนะข้อที่สามนะ x บวก สอง วาย อ่ะเดี๋ยวครูขอใช้นั่นดีกว่าเผื่อที่มันใช้เยอะนะ นะ x บวก สอง วาย นะเท่ากับสามกับ สาม x บวก หก วาย ลบเก้านะครับนะครูก็ข้ามไปตรงนี้นะไปข้อหนึ่งนะข้อที่สามเนาะเมื่อกี้นะข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยโจทย์ก็คือ x บวก สอง วาย เท่ากับสามนะ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ นะบวก หก วาย ลบเก้าเท่ากับศูนย์อ่ะครูให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่งและตรงนี้เป็นสมการที่สอง โอเคไหมครับนะมีสองสมการคือสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง คราวนี้ครูต้องการเอาอะไรให้หายไป ครูบอกว่า ครูต้องการอ่ะรอบนี้ครูต้องการให้ ที่จริงครูก็จะใช้วิธีย้ายก็ได้นะครับหรือครูจะกำจัด x ออกหรือ y ออกก็ได้สมมติว่าครูต้องการกำจัด y ออกตรงนี้เป็นเลขสอง ตรงนี้เป็นเลขหกโอเคไหมครับนะ นะอ่าโอเคครูก็เอาตรงเนี้ยนะครับเอาตรงนี้นะคูณก็ต้องเอาสมการที่หนึ่งทำให้สองเป็นหกใช่ไหมคูณสามเข้าไป นะ เออมันทำได้สองวิธีเนาะ อ่าอ่าอ่าข้อข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้เออครูลืมลืมลืมทำอะไรทำอะไรให้เราดู ข้อนี้เนี่ยดูดีๆนะ อ่าครูก็ทำตรงนี้เป็นอ่าคูณสามก็ได้อ่ะสามไปคูณในสมการที่หนึ่งดูดีๆนะลูกเกิดอะไรขึ้น เอาสามไปคูณในที่หนึ่งก็เป็น สาม เอ็กซ์ บวกนะสามคูณสองเป็น หก วาย เท่ากับสามคูณกับสามตรงนี้กลายเป็นเก้าเอาคล้ายๆกันไหม พอครูย้ายค่ามาอีกทีกลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวก หก วาย ลบเก้าเท่ากับศูนย์อ้าว ปรากฏว่าสมการที่สามกับสมการที่สอง เหมือนกันเลย แสดงว่ามันเป็นสมการทำไมกันลูก สมการเดียวกัน แค่ว่าแค่ว่าทำไมคูณเลขไปหรือหารเลขไปให้มันไม่เหมือนเดิม ข้อนี้ตอบว่าอะไรลูกตอบเลย มีหลายคำตอบ คือคำตอบนี่คือนับไม่ถ้วนนะเพราะ x เป็นอะไรก็ได้ y เป็นอะไรก็ได้เพราะมันมันเป็นสมการเดียวกัน เห็นไหม มันไม่จำเป็นต้องหา x กับ y ก็ได้นะมันทับกันก็เป็นก็คือทำไมลูก เป็นคำมีหลายคำตอบเลยคราวนี้ตอบก็คืออะไรถ้ามีช้อยก็คือมีหลายคำตอบนะ infinity เลยนะเพราะมันคืออันเดียวกันโอเคนะเพราะมันทับกันเป็นสมการที่ทับกันตลอด นะครับ อ่าถึงตรงนี้นะใครงงนะจะถามก็ได้นะครับ